สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับเต็นท์รถมือสองที่คุณวางใจนะครับ วันนี้พิเศษสุดๆนะครับ ผมอยู่กับเจ้า BMW X1 สีขาวปี 2018 นะครับ ตัว F48 นะ รุ่นย่อยนะครับ sdrive18i ตัว Iconic นะครับ คันนี้นะ สวยงามมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube นะครับ แค่แคปเข้ามานะ และแชทเข้ามาหาเรานะครับ ผมให้ส่วนลดไปเลย 50,000 ทุกคน คันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ และสวยขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้ารถแล้วนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ BMW มากๆนะครับ กระจังหน้าเป็นสองฝั่งนะ สีดำนะ ดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะ ไฟหน้าของรถคันนี้จะมีไฟ daytime นะครับ แล้วก็มีโคมโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ซึ่งการดีไซน์ไฟหน้าของเขาผมต้องบอกว่า BMW นะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามและดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับถัดมานะครับล้อนะครับคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับขอบ 18 จากโรงงานนะ ยางนะครับจะเป็น 225 50 R18 ยางเนี่ยจะเป็น run flat ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่ายางจะแตกหรือรั่วเลยนะ สบายใจได้มากๆเลยนะครับคันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วบอกเลยนะกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะทำให้นะครับผู้ขับขี่ที่เป็นเพื่อนร่วมทางเรานะ มองเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะครับคันนี้นะครับด้ามจับประตูนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะเป็นระบบกดล็อกและปลดล็อกด้วยรีโมทนะครับคันนี้นะครับ ตามผมมาเลยครับ สภาพสีโดยรวมผมต้องบอกว่าคันนี้สภาพสวยๆนะรถสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับมีคราบฝุ่นอะไรเล็กน้อยเท่านั้นนะ ซึ่งนะครับผมมองว่าการที่รถมันเป็นสีเดิมอ่ะ บางทีอ่ะเราอ่ะอยากจะเก็บสีเดิมของรถไว้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าซีเรียสนะครับ สามารถบอกเราได้ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ แต่ถ้าผมแนะนำนะ แนะนำสีเดิมบางๆเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับตามมาเลยนะ มาดูทางด้านหลังของรถนะครับ ทางด้านหลังของรถเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าการดีไซน์ของ BMW นะครับ มันสวยงามอยู่แล้วเนาะไฟท้ายนะครับนี่นะครับ จะเป็นเส้น LED 2 เส้นเลยนะ แล้วก็นี่ครับโค้งเข้ามุมนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ทัศนวิสัยของเพื่อนร่วมทางที่มองเห็นเราเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มานะ ทั้งหมด 4 จุดนะโลโก้ X1 นะครับนี่นะครับ sdrive 18i นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะมีนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังด้วยนะครับมาดูนะภายในนะครับ ฝาท้ายจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ การเปิดถือว่ารวดเร็วมากๆนะ ผมชอบนะ สามารถกดปิดฝาท้ายได้จากปุ่มนี้ด้วยนะ ด้านท้ายรถก็ต้องบอกว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เบาะแถว2นะครับ สามารถนะครับปรับพับนะครับ 40 20 40 นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีช่องเก็บของเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งหลายๆคนสงสัยว่า อ้าว เราไม่มียางอะไหล่เหรอ นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับ ยางเป็นยางรันแฟตใช่ไหมครับ จะมีการเสริมโครงเหล็กเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการระเบิดของยางอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้วย Bsi ที่มีเนี่ย ถ้ารถเราเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ รถยกไปเลยครับ มีบริการให้อยู่แล้วเนาะ และที่สำคัญนะซื้อรถกับทางเรานะครับ วิสารออโต้คาร์เราก็มีบริการยกรถ 24 ชั่วโมงนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในรถดีกว่าว่าเจ้าคันนี้ภายในรถจะมีฟังก์ชันอะไรให้เราใช้งานมากนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในตัวรถของเจ้า BMW X1 คันนี้แล้วนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลย ภายในมันดูหรูและสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพวงมาลัยด้านหน้าผมนะ ดูทรงสปอร์ตมากๆนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะ ด้านซ้ายนะครับเป็น cruise control นะครับอยู่บนพวงมาลัยนะครับ แล้วด้านขวานะครับจะเป็น multifunction ที่ใช้ควบคุมวิทยุนะครับเปลี่ยนโหมดเพิ่มเสียงลบเสียง รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกก่อนว่าปัดน้ำฝนเป็นระบบออโต้ด้วยนะ สามารถกดออโต้นะครับทางด้านขวาเนาะส่วนด้านซ้ายด้านหลังจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเรามาดูนะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอนะครับที่จะบอกนะครับนี่นะครับผมกดให้ดูนะครับ หน้าจอตรงกลางจะเป็นระบบต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น connected drive นะครับ หรือว่าจะเป็นระบบวิทยุนะ แล้วก็นี่นะครับ สามารถดูการตั้งค่าต่างๆ ได้ที่หน้าจอด้วยนะครับ นี่นะครับ ถัดลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นวิทยุมันเนาะสามารถใส่แผ่นซีดีได้นะ แล้วก็ถัดลงมาแอร์เป็นระบบไม่ออโต้นะครับ แต่ว่าสามารถปรับระดับได้ถึง 7 ระดับนะครับ ละเอียดมากๆนะ ถัดลงมาก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ พร้อมที่วางแก้วเนาะแล้วก็ มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ต่างหากด้วยนะ นี่นะครับ โอเค ถัดลงมานะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดนะ เป็น Eco Mode หรือ Sport ก็ได้นะครับ มีกันลื่นไถลแล้วก็มี Park Sensor อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นนี่นะครับ เหมือนเป็น Command Center นะครับ เบรกมือคันนี้นะครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะ ก็สะดวกสบายเรียบง่ายดีนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ จะเป็นช่องเก็บของเนาะ นี่นะครับสองชั้นด้วยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีนะครับ ช่องเสียบ USB มาให้นะครับ นี่นะครับ เจ๋งมาก ๆ เลยนะครับ โอเค มาเรามาดูกันคันนี้จะเป็นระบบนี่นะครับ Push Start เนาะ แล้วก็ด้านข้าง Push Start ก็จะมี Auto Start Stop นะ ซึ่งใช้คำว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันอ่ะ ผมชอบนะ มันควรจะอยู่ใกล้ ๆ กันเนาะ ปกติรถยี่ห้ออื่นชอบเอาปุ่มเนี้ยไปแยกกันไอ Auto Start Stop ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่คันนี้ดีมากๆ สภาพคอนโซลนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าสวยงามมากๆนะ ไม่มีรอยไม่มีคราบอะไรเลย แล้วก็เนี่ยครับ มันดูแบบ ดูหรูดูสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ ถัดลงมานะตรงนี้นะครับ เกะผมให้ดูนี่ ดูนะ ผมเปิดนะครับ ว้ามันมี soft ด้วยเห็นไหมครับมัน คือเขาเก็บรายละเอียดดีมากเล็กๆน้อยๆเนี่ย BM เนี่ยเก็บรายละเอียดมาให้เราดีมากนะผมชอบมากๆแล้วก็สภาพเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังดาโกต้านะดูได้เลยนะครับเบาะสภาพสวยงามมากๆนะครับแล้วก็รูปทรงของเบาะเนี่ยรับกับตัวเรานะครับไม่มีการยุบตัวของเบาะเลยนะรับรองใครได้ไปเนี่ยใช้ต่อยาวๆนะครับโอเคผมมาดูต่อนะครับทางด้านขวานะไฟหน้านะครับมีระบบออโต้ด้วยเนาะแล้วก็ทางด้านขวาข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงประตูตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างสองข้างนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะกระจกมันจะบิดตัวลงเนาะให้เราเห็นด้านข้างตัวรถได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้นะครับกระจกทั้ง4บานของเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยต้องบอกก่อนว่ารถหรูขนาดนี้นะครับระบบความปลอดภัยสุดๆนะครับ Airbag รอบเลยนะครับมองไปทางไหนก็จะเจอกับคำว่า Airbag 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 นะ เพราะฉะนั้นคันนี้ดีมากๆนะแต่ว่าข้างหน้าดีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังดูนะว่าข้างหลังเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็รถคันนี้กว้างขวางขนาดไหนนะครับมาครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหลังของเจ้า BMW X1 นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าด้านหลังอะผิดคาดนะตอนแรกผมคิดว่าผมจะนั่งไม่ได้พอมานั่งแล้วเนี่ยนะครับ legroom หรือ headroom เนี่ยเหลือๆเลยนะด้านหลังนั่งได้สบายมากนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยสภาพสวยงามนะเบาะหนังดาโกต้านะครับแล้วก็เบาะมี ISOFIX เนาะสำหรับล็อกคาร์ซีทนะครับสำหรับลูกน้อยของเรานะ ด้านหลังก็จะมีนะครับนี่นะครับเขาให้ที่ชาร์จนะครับซึ่ง นี่นะครับ เป็นหัว Type C นะครับ ผมมองว่า ถ้าอย่างผมอะ ผมก็ยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์ที่เป็นหัว Lightning แบบนี้เนาะ ผมก็อาจจะมองว่ามันอาจจะไม่สะดวกสำหรับผมนะแล้วก็อย่างหนึ่ง ผมมองว่า BMW X1 เนี่ย เขาไม่ให้แอร์ด้านหลังมา <laughs> ใช่ไหมครับไม่มีแอร์หลังเนาะ แต่ว่าความเย็นถามว่าทั่วถึงไหมก็ได้อยู่นะผมก็รู้สึกถึงความเย็นจากแอร์ด้านหน้าเนาะแต่ผมว่าถ้ามีด้านหลังเนี่ยมันจะเย็นเร็วกว่านะครับ ก็อาจจะผิดหวังกับเรื่องนี้นิดนึงนะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยการดีไซน์ดูนะครับเนี่ยมันดูแบบสปอร์ตมากนะขนาดเรานั่งด้านหลังเรายังรู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตของเขาเลยนะครับนี่นะครับทุกอย่างสวยงามไฟเพดานนะสวยงามมากๆนะครับก็ถือว่ามีทั้งข้อดีนะครับแล้วก็ข้อติแล้วกันเรามองแบบเป็นกลางเนาะเราไม่อวยเท่าไหร่โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะเราไปดูโครงสร้างรถคันนี้กันว่าเดิมหรือว่าโดนนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องเครื่องกันแล้วนะครับต้องบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ3สูบนะครับ 1,500 ซีซี 136 แรงม้านะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเพียงพอต่อการใช้งานและที่สำคัญคือประหยัดสุดๆนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันนะอยู่ที่ประมาณ 16 โลลิตรเท่านั้นนะสำหรับรถ BMW ที่มีตัวถังที่มีน้ำหนักนะครับเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันดีกว่านะครับสภาพห้องเครื่องผมบอกเลยนะสภาพห้องเครื่องแห้งๆนะครับดูใหม่มากมีฝุ่นเพียงเล็กน้อยเนาะแล้วก็นี่นะครับ mark สีนะครับจากโรงงานนะอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะบาร์โค้ดของอุปกรณ์นะอยู่ครบนะครับทีนี้พิเศษสุดๆนะคันนี้ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะนะครับดูเลยครับน็อตเดิมๆนะครับเม็ดอาร์นะครับดูนะครับรูได้มาเลยนะครับนี่นะครับเรียงขึ้นมานะครับรูกลมนะทุกรูนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยเลยนะครับรูกลมนะครับนี่นะครับสติกเกอร์นะครับดูมาเลยนะครับรูกลมรูกลมรูกลมฝากระโปรงหน้าไม่เคยถูกแกะถอดทำสีนะครับสติกเกอร์มอกวอยู่ครบนะตรงนี้นะก็จะเป็นเลขคัสซีเนาะอยู่ตรงนี้นะไม่บิดไม่เบี้ยวอยู่นะสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ คันนี้ไม่เคยโดนหน้ามาแน่นอนนะเรามาดูโครงสร้างตรงอื่นกันต่อนะครับเรามาดูโครงสร้างด้านหน้าฝั่งคนขับกันนะครับโอเคผมดึงเลยเนาะ โคตรแน่น <laughs> โอเค ได้ละมา ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะนี่นะครับไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อใดๆนะครับเรียงตัวสวยกลมเลยนะครับมีเพียงฝุ่นเล็กน้อยเท่านั้นนะด้านหน้ารับรองเดิมๆแน่นอนไม่มีโดนนะครับถัดมาเลย ประตูหลังฝั่งคนขับนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมเนาะนี่นะสวยๆเลยนะครับดูนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมมากๆนะด้านหลังก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเนาะคันนี้เดิมๆเลยมาต่อกันที่ฝาท้ายเปิดเลยฝาท้ายคันนี้เปิดเร็วมากผมชอบนะมาดูกันนี่นะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะเลยเนาะเดิมๆเดิมๆดูได้เลยนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ดูนะครับจากด้านข้างมานะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับไล่มาเลยนะไล่กลับมานะย้อนกลับมาดูเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมนะครับไล่มาเลยนะครับไล่มาเลยนะครับมาย้อนมาดูที่รางน้ำไปด้านข้างนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมสุดๆนะต้องบอกว่าคันนี้เดิมมากมาดูซิลิโคนกันซิลิโคนฝาท้ายด้านบนเนาะ เนี่ยนะครับไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาเล็กจิกให้ดูดีกว่า จิกเข้าไป นี่นะครับมีรอยชัดเจนเนาะคันนี้รับรองว่าเดิมๆนะครับไม่โดนมาแน่นอนนะฝาท้ายนะสบายใจได้นะครับมาต่อนะครับที่ประตูหลังฝั่งผู้โดยสารนะมาตามผมมาเลยผมแกะไว้ให้แล้วรอเพื่อนๆนะเพื่อความรวดเร็วนะครับที่วิสารออโต้คาร์เรานะครับเราคัดแต่รถดีๆเนาะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอรับประกันซื้อคืนเต็มราคามาต่อกันเลย นี่ตากล้องมาเลยครับ ไล่มาเลยนะเม็ดอาร์คเรียงตัวขึ้นไปนะครับสวยกลมนะไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อใดๆนะครับคันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าเดิมมากๆนะครับ ด้านหลังก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะตามผมมาต่อเลยต่อมาด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารประตูบานสุดท้ายของเราแล้ว นี่นะครับไล่มาเลย บานอื่นไม่โดนดูที่บานนี้โดนไหม มีฝุ่นเพียงเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวผมเช็ดออกให้โอเค ไล่มาเลยนะเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยกลมสุดๆนะ เป็นไงครับสวยอย่างที่ผมบอกใช่ไหมประกันศูนย์เหลือเต็มๆ3 ปีนะได้ไปคุ้มแน่นอนมาเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับว่าเจ้าคันนี้จะขับดีขนาดไหนตามผมมาเลยครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะแล้วก็เบาะคนขับเนี่ย memory ได้2ตำแหน่งนะสะดวกสบายสุดๆนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปขับกันนะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 45,049 กิโลนะครับก็ต้องบอกว่าเลขไมล์อ่ะ น้อยมากๆนะใครได้ไปอ่ะคุ้มสุดๆเลยนะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค การออกตัวตอนปล่อยเบรกอ่ะมันดูแบบนุ่มนวลมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับดูนะ พวงมาลัยก็ไม่หนักเลยนะครับ พวงมาลัยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ นี่นะลองขึ้นเนินนะครับ โอ้สะดวกสบายสุดๆนะ feeling good มากๆนะครับ มาเดี๋ยวลองเจออีกเนินดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ สมคำล่ำลือนะรถสัญชาติเยอรมันนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยออกแบบมาดีมากๆมันนุ่มสุดๆอ่ะ ต้องบอกเลยว่า BM นะเป็นรถยุโรปอยู่แล้วนะอย่างที่เรารู้กันโครงสร้างมีน้ำหนักนะครับแล้วที่สำคัญ ช่วงล่างเขาทำออกมาได้แบบให้เราอ่ะขับแบบนุ่มนวลสะดวกสบายนะครับโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมลองนะเข้าโค้ง คมกริบคมกริบ เป็นรถที่คุ้มมากและอัตราเร่งก็ดีด้วยนะ นี่นะครับขับง่ายมากเลยนะครับ โอเคมาลองเร่งเครื่อง ผมถือว่าการตอบสนองคันเร่งอ่ะถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมมองว่าใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะมันดูอเนกประสงค์แล้วก็ขับง่ายผู้ชายขับได้ผู้หญิงก็ขับได้นะคันนี้ผมบอกเลยมาเรามาถึงแล้วนะครับ วิสารออโต้นะครับสาขากาญจนาภิเษกนะอยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปักใต้นะครับมาเข้าไปเลยเราอยู่ติดถนนเลยนะป้ายเหลืองๆขนาดใหญ่นะครับขับมามองไม่เห็นนะครับโทรหาเรา นะครับ นี่นะครับเรามีรถมากมายให้เลือกนะกระบะรถเก๋ง SUV PPV เรามีหมดรถตู้ก็มี นะครับใครอยากได้กระบะทำมาหากินตู้ทึบเคลลี่บอยอะไรติดต่อเรามีหมดนะนี่ครับรถเรามีมากมายหลากหลายนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตามผมลงไปนะ เดี๋ยวผมจะไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นให้ฟังหน้ารถนะครับ ตามผมมาเลยครับ รถคันนี้สวยมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าครบครันนะครับ ตามสัญญานะครับสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube นะครับแคปนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วส่งเข้ามาแชทกับเรานะ ผมให้ส่วนลดไปเลยทุกคนนะ 50,000 บาทนะครับ คุ้มแน่นอนนะ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ รถที่ผมเอามารีวิววันนี้นะครับ จะเป็น BMW X1 นะครับ เป็นตัว F48 นะครับ รุ่นย่อยนะครับ sdrive 18i ตัว Iconic นะครับ ราคานะครับผมขายเพียงแค่ 1,799,000 บาท แต่ตามสัญญาครับสำหรับลูกค้า YouTube เราผมลดไปเลย 50,000 บาท เหลือเพียง 1,749,000 บาทนะครับ รับรองใครได้ไปคุ้มสุดๆ ประกันศูนย์เหลืออีก 3 ปีเต็มๆนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ผมก็ต้องกราบพี่น้องทุกคนนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะเอารถอะไรดีๆ มาฝากให้เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.